สวัสดีครับอยู่กับผม <coughs> ทุยสวัสดีครับอยู่กับผมรายการ mimewajana แล้วอยู่เกม Counter Strike หนึ่งจุดหก Modern Warfare สองนะผม ถึงคิวของตำรวจกันแล้วนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าปืนของคุณตำรวจจะมีอะไรบ้างครับผม อืม อืม ปืนนี้ก็รอแล้วนะครับผม อ่าอ่าอ่าอันไหนวะ นี่ครับผม ไปดูสีโอ้ โอเค ยี่ห้านัดนะผม ไป shotgun มีอยู่แล้ว เอส เอ็ม จี ก็น่าจะเป็น อันนี้ อืม สวยงามครับผม Assault Rifle ก็นี่เลย FAMAS นะ reload อาจจะเสียงเบาไปหน่อยนะครับผม เพราะว่า <coughs> เจ็บคอนะผม ไม่มีอะไรเลยนะ เจ็บคอเฉยอ๋อ นี่เอาไปแล้ว นี่ นี่ครับ กดคลิกขวาสามารถมียิงบอมได้ด้วยนะไม่ใช่ยิงบอม เก็บเสียง มันก็ยังเสียงดังนะ เดี๋ยวไปดูไอ้ไม่เก็บเสียงดีกว่า ไม่เก็บเสียง เสียงเพราะกว่าเยอะเลย อ่า สวยงาม แล้วก็นี่ คลิกขวา โอ้โห เท่ชิบหาย Assault Rifle โอ้ ตังหมด ไปอยู่ฝั่งโน้นก่อนครับผม อืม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  คลิปนี้อาจจะเร็วไปหน่อยนะผม เพราะว่า ไอ้นั่นจัดการไปหมดแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่าเนี่ย
It's a draw. Stand down.
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด part ต่อไปก็จะได้เล่นกันแล้วนะผม อันนี้มาให้ดูปืนกันก่อน ว่า Counter Strike Modern Warfare เนี่ย มันมีปืนแบบไหนนะผม เชฟเท่เว้ย แล้วก็นี่ Barrett Barrett อาจเห็นไปแล้วนะครับ แล้วก็ part ที่แล้วนะ มันเป็น lag ตอนช่วงที่มีปืนนี้นะผม เอ็ม สองสี่ศูนย์นะผม อืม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  ตอนที่บอกครับมัน bug เดี๋ยวผมต้องไปซื้อกระสุนกัน อ่ะ แล้วมาดูการ reload กันนะผม ช่วงนั้นมัน lag นะผม เออ ไหนๆก็ไหนๆละ ตอนนั้นมันก็ lag ปืนนี้เหมือนกันนะผม เป็นการไถ่โทษนะผม สวยงามนะผม อ๋อ เท่เว้ย reload เย้เท่มาก โอเค เอาว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เป็นการเล่นของผมนะครับ จะถูกใจหรือเปล่าครับ ก็ประมาณคลิปละหกนาทีนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยแค่มาให้ดูปืนครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เย้